บ้านหลังน้อย อำพล ลำพูน อยู่ลำพัง รู้ตัวในวันที่สาย เชื่อว่าคงมีหลายคนคิดถึงกันอย่างแน่นอนสำหรับหนุ่ย อำพล ลำพูน วัย 59 ปี ร็อกเกอร์มือขวานักร้องนำวงไมโคร ที่ได้ห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานพอสมควร อยู่สุขสบายดีหรือไม่ให้แฟนๆได้หายคิดถึงกัน ใครจะคิดว่าเบื้องหลังของหนุ่มร็อกเกอร์อย่างหนุ่ย อำพล จะมีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่เรียบง่าย อาศัยอยู่บ้านสวน ปลูกพืชผักสวนครัวไว้ทำอาหารกินเอง โดยพี่หนุ่ยนั้นชื่นชอบการทำกับข้าวมากๆ ทุกครั้งที่อยู่บ้านเขามักจะทำกับข้าวหลากหลายเมนู ทั้งผักต้ม น้ำพริก ปลาทูทอด นอกจากนี้ยังใช้เวลาในการตกแต่งบ้านสวน จึงไม่แปลกเลยว่าบ้านของพี่หนุ่ยนั้นจะมีความสงบ ร่มรื่นน่าอยู่และดูใกล้ชิดกับธรรมชาติสุดๆ หลายๆคนคงทราบกันดีว่าทางด้านอำพล ลำพูน เคยแต่งงานกับนักร้องสาวมาช่าวัฒนาพานิชและมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน คือน้องกายนวพลลำพูน และหย่ากันเมื่อปลายปี 2540 ด้วยเหตุผลส่วนตัว ล่าสุดทางด้านอำพล ลำพูนได้ออกมาโพสต์รูปภาพของอดีตภรรยา มาช่า หลังได้พาลูกชายน้องกายนวพลมาเยี่ยมคุณย่าที่บ้าน ซึ่งเป็นคุณแม่ของอำพล ลำพูนนั่นเอง พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า จุ๊บจุ๊บจุ๊บ หลังที่จากทางด้านอำพล ลำพูนโพสต์ภาพ มาชาและลูกชายก็มีทางด้านชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กัน IG แทบแตกว่าเป็นภาพที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ รวมถึงเข้ามาชื่นชมถึงมิตรภาพครอบครัวที่ยังคู่กันทั้งคู่ยังมีให้กันเสมอ ซึ่งงานนี้ก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวเอาไว้ว่า อยากให้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ โดยทางด้านหนุ่ย อำพลก็ได้เข้ามาตอบกลับอย่างอารมณ์ดีเอาไว้ว่า ใจเย็นอีอี